ก็สวัสดีนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมา ต่อจากคลิปที่แล้วกัน วันนี้ก็ขุดไปเจอดันเข้า วันนี้เราก็จะมาลงดัน อืม อ่านี่นี่ ก็ยังไม่ได้ไปไหนก็ขุดแล้วก็ปักไฟไว้เฉยๆ ก็ เจอ skeleton เมื่อกี้ แล้วก็แมงมุม อุ้ย อุ้ย อืม โอเค เดี๋ยวไปทางนี้กันก่อน อุ้ย อุ้ย อืม อันนี้ creeper เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรวะ ถ้าเกิดสมมติให้ skeleton ยิงใส่ creeper อย่างเงี้ย มันก็จะ เอาทำแผ่นซีดีได้มั้งสักอย่างนึงอะแบบ ทำแผ่นเพลงอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วย อืม เจอเลย โอ้โอ้วันนี้เป็นไรวะเนี่ย มันกระตุกกระตุกกระตุก อืม ไหนวะ ก็ความจริงตอนแรกกะว่าจะไปหาบ้านใหม่เนี่ยว่า ดันมาเจอดันก่อนก็เลย อ่ะลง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  ก็เลยนะ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้อะแหละ ทำไงได้นี่เนาะ อ่า เนี่ยเสียง เสียงค้างคาวม็อบใหม่ ของ หนึ่งจุดสี่ มีแล้วว่ะ เขาบอกว่ามันจะอยู่ที่มืด เสียงอะไรวะ เสียงอันนี้ เสียงลาวา ก็ ถามว่าทำไม ทำไมมีที่ขุดเหล็กแต่ทำไมไม่ใช้ เพราะว่าเราใช้อันอื่นให้มันหมดก่อน จะได้ไม่เปลือง อุ้ย สะดุ้งทุกที แต่ความจริงมันน่าจะแบบว่า อะไรอะ ไอ้ค้างคาวเนี่ยมันน่าจะแบบ พอมันต่อสู้กับเราโดนกัดแล้วติดพิษได้อะไรอย่างงี้เนาะ แบบนี้มันดูไม่สมจริงไง ไม่ก็กัดแล้วเป็นแวมไพร์ <laughs> โอ้โห ดันแม่ง ตันละ แล้วก็ถือว่ายาวดี อะไรยาว ผมยาว ผมยาว ก็ ไม่ค่อยมีอะไรอะลงดันมันไม่มีอะไรให้พูดก็ไม่ได้เลย คลิปที่แล้วมันก็พูดพูดไปหมดละ เฮ้ย ตกใจ อ่า นี่ไงนี่ ถามว่าทำอะไรมันได้
Look at me, look at you, take my revenge, that's what I'm gonna do. I'm a warrior, baby, what else is new? And my blade
โอเคอะ มันจะไม่ มันจะเป็น มันจะไม่ค่อยชอบอยู่ที่สว่าง เอ้า เอ้า หาลากตายแล้ว ตีสองทีมั้งรู้สึกเมื่อกี้ มันมืดมองไม่ค่อยเห็น รู้สึกว่าตีสองทีก็ตายแล้ว มันแถมยังทำยังไม่ทำอะไรเลย เป็นม็อบที่ เอ๊ะมันคือม็อบหรือม็อบช่างมันเถอะ เป็นอะไรที่มันไร้ประโยชน์สิ้นดี มาให้ให้ลบของเล่นๆอะไร อะไร แล้วอย่างเสียงมัน มันไม่เหมือนค้างคาวเลย ยังกับหนูโห อมิตาพุทธนะ แถมยังตามมา แถมยังมีเราอ่ะ เหมือนมันสั่นๆข้างใต้เท้าเลยไม่รู้ ฮึบฮึบฮึบโอ้ย เนี่ย โอ้ย อุ้ย กำเวร โอเคมันอยู่ข้างบนแน่เลย มันต้องขึ้นไป อืม โอ้ยรำคาญเสียงค้างคาวแหม ยิ่งเป็นคนไม่ชอบหนูอยู่ด้วย มาอย่างนี้ที อ่า นี่กลับมาทางเดิมละ ก็ ก็ creeper สำหรับ creeper นี่ก็เอฟเฟกต์สมใจเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อยากให้มี creeper สองหัวจัง มันอาจจะแบบ ขนลุกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เผลอๆเดินเดินมาแยกร่าง อืม ก็ ไม่มีอะไรมากมาย กี่นาทีแล้วห้านาที ก็อะไรกันอยาก กำลังจะถามอยู่ว่า เออ อยากใครเปิดทรงเปิดเซิร์ฟ แบบใครทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเซิร์ฟอะเปิดเซิร์ฟแล้วต้องการแอดมินอะไรเงี้ยเออก็บอกได้ ก็อยากไปเป็นอยู่เหมือนกัน แต่ไม่มีใครรับเออเศร้าใจ ไม่ใช่อะไรหรอกเราไม่ได้สมัครไป ก็เลยแบบเออมาถามถามกันอย่างนี้เลยตรงๆเอาเป็นว่าใครเปิดรับสมัครแอดมินประจำเซิร์ฟโคโลไม่ใช่อามาชินะจ๊ะโคโลก็ เดินเร็วจริง ก็นะ ก็สนใจสมัครอะไรนี้ติดต่อมาได้เลยคอมเมนต์ไว้ทิ้งไว้ก็ได้อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวจะไปหาเอง แบบอาจจะวาง M วางโอวาง M อุ้ย ฝากองฝาก M Facebook Facebook ไม่ให้นะ Facebook ไม่แอดไปค่ะ ก็อะไรเงี้ยเออก็ฝากมัน ไว้ไว้ข้างใต้แหละเดี๋ยวไปหา อืม อืมจะพูดอะไรจริงๆวะ มันดึก คือเข้าใจว่าอารมณ์มันแบบมันแคสตอนดึกๆอย่างนี้มันก็ ลมเสียไม่ใช่ มันง่วงมากมาก แล้วอะไรวันนี้มีกี่เขากี่เขาทำอะไรได้ไม่เคยช่วยอะไรได้กี่เขาก็ มันไม่หนุกเท่าไหร่เงา เออ คือไม่ได้บ้าละครอะไรหรอกแต่ว่า ทำไมได้นะเรตติ้งมันแรงอะไรเงี้ยก็เลยดู ไม่ใช่เรื่องอะไรดูแต่แรงเงา อ่าวไฟหมดแล้ว ยังไงดีวะ โอเค ตรงนี้ตรงนี้ไม่ทางตัน ก็ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ก็ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนเรียบร้อย แล้วก็เผาเหล็กไว้หกสิบก้อน ตอนนี้เราจะไปบู๊กับ monster ข้างนอกกัน อ้าว กำ เช้าแล้วอ่ะโอ้ไม่มาเลยเลยวะ มันไม่เฟี้ยวฟ้าวอ่ะอุ้ยอุ้ย เรื่อง อุ้ยสามตัว อะไรวะ เรื่องนี้เรื่องนี้ตู่จะไม่ยุ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไงดีวะเอาเอา ทำไงดี ก็นะคะ โอ้ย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  โอ้ย